สวัสดีครับ วันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นี้นะครับ มีข่าวพายุฤดูร้อนนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ บ้านไหนเจอ สวนไหนเจอนะครับ สวนลำไยนะครับ ผมอยากจะให้หลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ ผมแนะนำให้พ่นยาเชื้อรานะครับ เพราะว่าความชื้นเนี่ยจะนำเชื้อรามานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สวนใครที่มีประวัติผลแตกผลลายนะครับ ถ้ามีพายุฤดูร้อนมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ยาเชื้อราไม่ว่าจะเป็นโพพิเนบ แล้วก็ เฮดไลน์หรือว่า คลอโรทาโลนินนะครับ พวกนี้เลือกใช้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขอให้พ่นนะครับ หลังฝนตกหลังฝนหยุดแล้วนะครับ ขอให้พ่นทันทีนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เราจะทำลำไยคุณภาพลำไยจะมีราคา ก็ต้องเป็นลำไยที่ มีผิวที่สวยนะครับ สำหรับยาเชื้อราถ้าถามว่าผสม กับฮอร์โมนได้ไหมผสมกับปุ๋ยเกล็ดได้หรือเปล่านะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่าสามารถผสมได้ครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนไม่ต้องพ่นหลายรอบนะครับ ผสมได้เลยนะครับ แล้วก็ ต้องผสมสารจับใบด้วยนะครับ เพื่อจะได้กระจายให้ทั่วถึงนะครับ จะได้เกาะติด เชื้อรา ป้องกันหรือฆ่าเชื้อราได้นะครับ แล้วก็การค้ำยันกิ่งนะครับ ถ้าใครมีไม้ก็ค้ำยันได้เลยนะครับ สำหรับลำไยรุ่น นี้นะครับ รุ่นกำลังเป็น เม็ดถั่วเขียวหรือว่า รุ่นใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียว รุ่นนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้การเตือนภัยล่วงหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ